นิทานอุทาหรณ์เรื่องที่หนึ่งพระสารีบุตรเถระ สาธุกราบเถระทานปัญญาเก่งเกินนาลา ขอสมมาหากมีผิดลิขิตก่อนพญาพัง เสนอทางหวังค้นหูบูชาคุณบุญพ่อแม่ พญาต่างถูกเทียนแพ้ขอกระแสความคิดขาปัญญาแจ้งของยาค่า มหาเถรผู้เจิดจ้าอัครสาวกขวา อุปติสสะเป็นซื่อเดิมบ่เฮอเหิมแม่นลุ่ยลำ เป็นลูกพามคนหมอบกลมสมบัติสินทรัพย์มีมัง บริวารกะล่นลังวังขั้นตะบิดาเทาสารีเจ้าผู้แม่ขั้น หน้าลั่นทะ หรือหน้าละกะตำบลบ้านสถานเกิดเมืองอาศัย อยู่บ่ไก่ราชคือสื่อนครเมืองหลวงตัง มานบยั่งมีเสียวคุณสหายบุญสนิทแกน โกลิตะมานบแมนโมกขลาสาวกสายภายหลังนั่นต่อมา สองเป็นเซียวเสมอนาสกุลมังมหาศาล หนีจากซ่านบ้านวุ่นวายบวชอาศัยสัญชัยทัน ขออาจารย์สอนความหูลัทธิคู่ศึกษามัน ปริภาชกอาจารย์ขยันเฮียนศาสตร์สันเกียงบ่เพียงเจ้าผู้ประสงค์ สอนให้จนเมิดโพงบ่ตรงเรื่องจำนงหวัง ผิดแนวทางต้องการหาจึงเอ่ยล่าอาจารย์ท่าน ตกลงกันสัญญาไว้ขั้นไผพ่ออาจารย์ก่อน ผู้สามารถบอกสอนโมกขธรรมแจ่มแจ้งแถลงเรื่องบอกต่อกันเด้อเสี่ยวเด้อ อยู่ต่อมามือหนึ่งนั้นย่ำฝ่าการอลุ่นไข ในเขตกรุงราชคฤห์สื่อพระธรรมก็นำทาน อธิษฐานอันแห้งกาอุปติสสะมาโนพาน พ่อเทระอรหันต์ปัญจวัคคีย์องค์หนึ่งอย่างกำลังอุ้มบาทเที่ยวบิน ประทับใจเอาเหลือสิ้นอินทรีย์พองมองสงบ สายตาศพกิริยาแห่งศรัทธาภาษายิ่ง อาการคิงสำร่วมเยืองบ่ช่ำเรื่องสายขัวซอง ต่างนักบวชที่เคยมองจ้องพระอัสสชิพอบลอสากาบไตถาม เข้าใกล้เย็นพ่อป่านามธรรมะพบประสบสุข มโนผูกความสงสัยผู้ใดเป็นครูบาท่าน ศาสดาจารย์คือไผแท้ฟังกระแสสุนทรข่าว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูเข้าผู้กล่าวสอน อุปติสสะมานพอ่อนโปรดสีทอนพระธรรมแสง ขอแสดงเทศนาต่อปัญญาผู้ขาบาง เพิ่นว่ายั่งพรรษาหน่อยบวชบ่อนานเป็นผู้ใหม่ บ่อาจเว้ากว้างขยายวิทารนัยให้แก่เจ้ามานพเว้าแล้วแต่กัน จึงให้ทำความสั่นๆเถระอ่านบอกคาถา เย่ธรรมาเป็นอาทิคติภาบาลีตัง พ่อได้ฟังมานพแจงเห็นแสงถ้ำดวงตาตื่น จักสุมิตรก็เปิดมืนสว่างขึ้นซองเจิดจ้าปัญญาพอผดหมู่นี้ กราบสำนึกเทศกันนี้อัสสชิเป็นครูบา จำคาถาหัวใจพุทธไปพูดเตือนสหายหู อุปติสสะมานพใดไขปัญญาหลิงลำ เกิดดวงตาเห็นธรรมคำบาลีอันเสียวเว้าหมู่เฮาใดใครควรเบิ่งดู เย่ธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังว่าที่มหาสมโน ธรรมทั้งหลายเมิดล้วนม้วนมีเหตุผ้าปรากฏ ตถาคตตรัสเหตุธรรมอีกนิยามความดับสิ้น จอมมุนินผู้ทรงพามหาสมมมโลกลาง ตรัสให้ฟังแบบนี้ว่าที่ท่านจงหินตอง พ่อหนทางยางถูกต้องทั้งสองเสียวสักส่วนกัน เชิญอาจารย์สัญชัยไปอยู่เฮียนภาคเพี้ยนพร้อม เพิ่นบ่ยอมแม่นกอมเว้าอ้างเอาคุณพุทโธวา พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธตรัสรู้หูเองแจ้งแจบเรื่องจริง พระองค์เป็นผู้นิ่งคนพิงเพิงลังหลวงหลาย ภาคกันหมายใจฟังธรรมย่ามนี้ไผก็ไปพอ ขออาจารย์พร้อมผู้ขาไปอาศัยบวชน้ำเพิ่น แม่นสองศิษย์สิชวนเชิญสันใช่เอิญหามไว้ความสุดท้ายจึงกล่าวจา ถามโลกนี้คนสัวซาผ้าล่าโงกับบัณฑิต สองจริตฝ่ายใดหลายสองเซียวไขว่าจาตัน หมู่คนพ่านปัญญาให้หลายกว่าคนฉลาดอยู่ สันใช่ว่านั่นละสูคนหูดีฉลาดแล้วแนวนั่นจงผ่านเฮา ไปเป็นศิษย์พุทธเจ้าเฝ้าองค์พระสัมมาส่วนผ้าล่าชนะเขามาเพิงเฮาอยู่ทางพี เขาสิมีสักการตอนเทิงหาบค้อนป้อนลาบใหญ่ เธอทั้งสองฉลาดหลายไปเป็นศิษย์พุทธเจ้าโคดมเงาแล้วแต่ใจ สองมานพเลยโยกย้ายไปจากอำลาหนี มุ่งวิถีเวฬุวันสู่สถานอารามกวง ชนทั้งปวงกำลังเฝ้าข้าวนั่นองค์พุทโธวา สองมานพพ่วมเดินมาคืออัครสาวกสี่บอกไก่นี่แน่นอน สติมาปัญญาคอนหับพรจากพระสัมมา ด้วยศรัทธาทุนบังคมขอห่มผ้ากาสาสน บวชพระจนสิเห็นหูสัพพัญญูประท่านว่า เธอจงเป็นภิกษุมาประพฤติพรหมจรรย์เพียงสงนีให้ถูกศูนย์ พราหมณ์250พุนมีบุญบวชนำสหาย ยามผ่านไปเพียง7 วันพระโมคคัลลานะหู บรรลุอรหันต์ใดส่วนสหายปัญญากัน สารีบุตรเถระพาน15 วันบรรลุพออรหันต์ใดดังกัน15 คัมมาขะนันเป็นวันแห่งจาตุลง สันนิบาตสงฆ์ทรงประทานแกนหลักการสำคัญไว้ หัวใจศาสนานีวิธีการอุดมคา โอวาทคาถาปาติโมกประกาศกองค้องตรงสี่เราแสดง ทรงบอกสงข่าวดีแจ้งแต่งตั้งพระสารีบุตร บริสุทธิ์เลิศปัญญาอัคคสาวโกเบือง ผู้หุงเฮืองฝ่ายขัวไห่ส่วนสหายผู้เคียงบา พระมหาโมกขันลาอัครสาวกสายเลิศทางใดเก่งฤทธาพุ่นแล้ว